สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับและวันนี้นะครับอยู่กับผมจำนะฮะตามเคยนะครับวันนี้นะครับเราจะมาดูกันนะครับว่า Derpy เนี่ยเราทำอะไรดีนะครับถ้า Derpy เป็นตอนนี้นะฮะ Derpy มันเป็นนายกนะครับก็ ใครไม่รู้นะครับว่าเราจะทำอะไรดีในตอนนายก Derpy นะครับก็ดูกันได้เลยนะครับก็ก่อนอื่นนะครับก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจนะฮะแล้วก็อย่าลืมมีอะไรก็มา Commend คุยกันได้นะครับกด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับโอเคครับเราจะมาเริ่มกันที่ดูที่ stat ก่อนครับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเก่าของผมนะครับมันจะมีคลิปเกี่ยวกับ stat ของ Derpy นะครับซึ่งผมอธิบายไว้หมดแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวจะอธิบายอีกรอบนะฮะก็เขาบอกว่ามี Turbo Minion นะฮะก็คือมันจะแบบว่า minion มันจะผลิตได้คูณ2นะครับมันจะเร็วมากๆนะครับผลิตออกมาเยอะมากๆนะครับก็สำหรับ player นะครับที่ยังไม่ได้ unlock บาง collection นะครับบาง collection ไหนนะครับที่ยังไม่ได้ unlock นะครับ ก็มาวาง minion ไว้เยอะๆนะครับเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับเพราะว่า Derpy นะครับมัน คูณ2นะครับแล้วก็ใส่พวก boost ความเร็วเข้าไปนะครับเราจะยิ่ง unlock collection นั้นได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมานะครับเราจะมี action close นะครับอันนี้ช่างมันนะครับต่อมานะครับ double bomb HP นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับเพราะว่ามันก็แค่ HP ของม็อบคูณ2แค่ต่อมานะครับเป็นmore skill นะครับอันนี้ดีมากๆนะครับดีสำหรับ player ทุกคนนะครับเพราะว่านะครับมันบวก 50% นะครับ skill experience นะครับก็สำหรับว่าผู้เล่นนะครับที่ต้องการจะ up level skill ของตัวเองนะครับ ใครนะครับที่ยังไม่ได้ทำ enchanting นะครับก็มาทำกันได้นะครับที่โต๊ะอันนี้นะฮะมันจะบวก5อีก 50% นะครับจากที่เราได้ปกติแล้วนะครับก็แล้วใครก็ยังไม่ได้ทำ alchemy นะครับก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากครับ alchemy นะครับเพราะว่ามันก็แค่ใช้เครื่องนี้เครื่องเดียวนะครับในการปั๊มเวล alchemy นะครับแล้วบวกพร้อมกับเงินนะครับแล้วเราก็จบแล้วนะครับกับเลเวล alchemy นะครับผมก็เลเวลตันที่เรียบร้อยนะฮะแล้วต่อมานะครับก็ผมแนะนำนะครับเป็นเลเวลที่ค่อนข้างหายากนะครับก็คือจะเป็นตัว skill ของfishing นะครับ fishing นี่ก็ค่อนข้างหายากนะครับ minion นี่ก็ค่อนข้างจะแพงอยู่นะฮะก็ใครสนใจจะอัพเลเวลตัว fishing ก็แนะนำเลยนะครับแล้วก็ตัว foraging นะครับ foraging นี่คือเสื่อมมากนะครับเพราะว่าคุณวันๆนะครับไม่ต้องทำอะไรนะครับไปตัดต้นไม้ทั้งวันนะครับชีวิตแบบ โอ้น่าเบื่อมากนะครับวันๆตีตัดต้นไม้นะครับมันไม่มีอะไรเลยนะครับก็แนะนำมากเลยนะครับเพราะว่านะครับมันให้ XP เพิ่มอีกตั้ง 50% นะครับลดเวลาความน่าเบื่อของเราไปได้อีกตั้งเยอะนะครับซึ่งมันน่าทำสุดๆนะครับในช่วงนี้นะครับ foraging นะครับเพราะว่าถ้าเราทำในเวลาธรรมดานะครับคงชาติหนึ่งนะครับอันนี้มันก็ลดเวลา ไปได้อีกตั้งเยอะนะฮะหรือว่าเราอาจจะอัพเป็น mining นะครับไปขุด gemstone นะครับเพราะว่า gemstone นี่ก็ค่อนข้างจะได้เงินดีนะครับน่าสนใจสุดๆนะครับและต่อมานะครับอย่าลืมบอกอันเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือ minion นะครับ minion ครับเราจะสามารถทำได้2แบบนะครับก็คือเราจะสามารถ เอาเป็นแบบสำหรับ ปั๊ม XP ของ skill จ๋าๆเลยก็ได้นะครับหรือว่าเราจะทำเป็นพวกแบบ ทำ setup พวกแบบว่าได้เงินเยอะๆนะครับ ก็แบบ snow minion เยอะๆนะฮะแบบเยอะมากๆครับ อันนี้มันก็ได้ความจริงแล้วยังไงสุดท้ายเราก็ได้ตัว mining XP อยู่ดีนะครับ ถ้าเราทำ snow minion ได้เงินด้วยนะครับเนี่ยนะครับแป๊บเดียวมันก็ขุดออกมากันเต็มไปหมดนะครับ ก็ลองใส่ Hyper Cut List เข้าไปดูนะครับ มันจะเร็วขึ้นมากๆนะครับ ต่อมานะครับก็คงจะเป็น skill ยอดฮิตที่สุดนะครับ ตลอดกาลนะครับที่ทุกคนนะฮะผมแนะนำนะครับ ให้ไปเล่นนะครับ ก็คือ skill dungeon นะครับ dungeon นี่ก็บวกอีก 50%เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกันเลยนะครับ ซึ่งน่าสนใจมากนะครับ เพราะว่า dungeon นะครับยิ่งอัพเวลนะครับ เราจะยิ่งเล่นสนุกมากขึ้นนะครับ ก็ผมแนะนำเลยนะครับ แล้วยิ่งเวลมากๆครับ เราก็ยิ่งลงดันได้ง่ายขึ้น แล้วเราก็จะสามารถมีโอกาสที่จะปั๊มเงินได้ง่ายมากขึ้นนะครับ และจบดันเร็วขึ้นนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับตัวแนะนำนะครับว่า Derpy นะครับเราควรจะไปทำอะไรดีนะครับ ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆนะครับ ขอให้สนุกกับตัว HYPIXEL กับนายก Derpy นะครับ ก็อาจจะรำคาญหน่อยนะครับ เพราะว่า Auction House มันปิดอยู่นะครับ ก็เจอกันครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย